สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องยี่โถสตอรี่นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเรื่องสั้นนะคะ เรื่องกับชายแปลกหน้าทั้งคืนนะคะ ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ฉันชื่อตาย ฉันโตขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่า หน้าตาของพ่อแม่ฉันเป็นอย่างไร ฉันโตมาด้วยป้าที่ชื่อว่านง ป้านงเลี้ยงดูฉันมาตั้งแต่แบบเบาะ พอฉันโตจนอายุครบ 18 ปี ฉันก็บอกป้าว่า ฉันจะเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ ตอนนั้นป้านงอายุ 45 ปี ป้าแกยังดูสาวและแข็งแรง แต่ครอบครัวเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร ฉันจึงคิดว่าไปทำงานเก็บเงินแล้วกลับมาสร้างบ้านจะดีกว่า ป้านงก็ไม่ได้คัดค้านอะไร ฉันมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพหลายปี ส่งเงินกลับไปที่บ้านบ้าง ไม่ได้ส่งบ้าง จนฉันอายุ 24 ปี ฉันก็มีแฟน เราคบกันได้ 3 ปีกว่า แฟนก็นอกใจฉันไปมีผู้หญิงคนอื่น ฉันรู้สึกเสียใจมาก จู่ๆก็มีโทรศัพท์จากทางบ้านมา บอกให้ฉันรีบกลับบ้านด่วน เพราะป้านงไม่สบาย ฉันซึ่งกำลังอกหัก จึงอยากหนีจากกรุงเทพไปให้พ้นๆ จึงเก็บเสื้อผ้า คืนห้องพัก และลาออกจากงาน และเดินทางกลับบ้าน อนิจจา ฉันกลับมาไม่ทันดูใจป้านง ป้านงได้จากฉันไปแล้ว เพื่อนบ้านเรือนเคียงเห็นฉันไม่รู้จะทำยังไง จึงมาช่วยฉันจัดการ จัดงานศพให้ป้านง แบบเรียบร้อย และเผาเอากระดูกไปลอยอังคาร ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็เหลือเพียงฉันแค่คนเดียว ดีที่รั้วรอบขอบชิด ไม่ต้องกลัวอะไร ฉันกลับมาอยู่บ้านได้1 อาทิตย์ ฉันอยู่แต่ในบ้าน จะออกไปก็เฉพาะต้องการซื้ออาหารสด อาหารแห้ง พวกผัก ซื้อมาตุนไว้ในตู้เย็น ประมาณ 18:30 น.ฉันปิดประตูหน้าบ้าน ล็อกบ้านเรียบร้อย ฉันอาบน้ำ ใส่ชุดนอน แล้วก็มาหยิบหนังสือนิยายมานอนอ่านเล่นที่ห้องนั่งเล่น จนฉันเผลอหลับไป ประมาณ 2:00 น.ได้ ฉันต้องสะดุ้งตื่นเพราะเหมือนมีใครกำลังมายุ่มย่ามอยู่ที่เนื้อตัวของฉัน เมื่อฉันลืมตาเต็มที่ แม่เจ้า นี่มันใครกัน ฉันตกใจจนสุดขีด รีบตั้งสติและถีบมันจนหน้าหงาย แล้วรีบวิ่งเข้าไปในห้องนอน ล็อกกลอนทันที ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน จนถึงเช้า จึงค่อยๆแง้มประตูออกมาจากห้องนอน และก็เห็นผู้ชายคนนั้นนอนอยู่ข้างๆโซฟา ฉันรีบออกจากบ้านหน้าตาตื่น ว่าจะไปโรงพัก แต่ก็เจอเพื่อนบ้านถามว่าจะรีบไปไหน จะรีบไปไหนละต่ายเอ้ย หนูจะไปโรงพักค่ะ อ้าว ไปทำไมกัน มีใครเป็นอะไรหรือ มีคนแอบเข้ามาในบ้านหนูค่ะ อ้าว ใครกัน แย่จัง เออ เออ รีบไปเถอะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ตาย ผู้ชายที่หนูว่าน่ะ เป็นผู้ชายผิวดำแดง สูงๆหน่อยใช่ไหม ใช่ค่ะนะ รู้จักเหรอคะ อ๋อ งั้นคงจะเป็นผัวยายนง ไอ้นี่มันชอบมามาหายหาย ไม่สุงสิงกับใคร ดูเรื่องงานศพเมียมัน มันยังไม่มา หรือว่ามันไม่รู้ น้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่เคยรู้เลยว่า ป้านงมีสามี ป้าไม่เคยเล่าให้ฉันฟัง และคนแถวบ้านก็ไม่มีใครเล่าเลย ก็คงไม่แปลกหรอกมั้งคะ ที่ฉันจะไม่รู้ เพราะฉันมัวแต่เบื่อโลกและอกหัก เลยไม่ได้สนใจหรือไถ่ถามอะไรใคร นะ งั้นหนูกลับบ้านก่อนนะคะ เออ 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 มีอะไรก็เรียกตะโกนแล้วกัน ฉันกลับไปถึงที่บ้าน ผู้ชายคนนั้นตื่นแล้ว และอาบน้ำแต่งตัวใหม่เรียบร้อย ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี เธอคงเป็นหลานสาวของยายนงละสิ ฉันเป็นผัวมัน แล้วนี่ป้าเธอไปไหน ทำไมสายป่านนี้แล้ว ถึงไม่ทำกับข้าวกับปลามาให้ฉันทาน เออ คุณป้าเสียแล้วค่ะ อ้าว เหรอ งั้นเธอก็ไปทำกับข้าวมาให้ฉันทานสิ ฉันหิว เร็วๆด้วย ฉันงงไปหมดเลยค่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน แต่ฉันก็ยอมทำกับข้าวให้เขาทาน และฉันก็นั่งทานด้วย ผ่านวันนั้นไป ฉันกับเขาก็ต่างคนต่างอยู่ แต่เขาจะบอกให้ฉันทำกับข้าวให้ทานเป็นประจำ ฉันใช้ชีวิตอย่างสังกะตาย และคืนนี้ ในขณะที่ฉันกำลังนอนอยู่ ร่างกายของฉันก็ร้อนวูบวาบ ฉันลืมตาตื่นมาในความมืด ใครคนหนึ่งกำลัง สาละวนอยู่ที่ดอกไม้งามของฉัน ฉันรู้สึกรันจวนซาบซ่านที่ตัวมากค่ะ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ที่ฉันไม่เคยเจอ ตั้งแต่ฉันโตมาและมีแฟนเป็นของตัวเอง แฟนของฉันยังไม่เคยทำแบบนี้ให้ฉันเลยค่ะ ฉันปล่อยกายให้เตลิดไปกับสัมผัสแปลกใหม่ที่เร้าใจ สามีเก่าของป้าช่างเป็นผู้ชายที่ลีลาเด็ดสุดๆ และเราทั้งสองก็อยู่ด้วยกันยันเช้า เราทั้งสองยังคงอยู่ด้วยกันต่อไป ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกัน แต่ในทุกๆค่ำคืนของเราสองคน ก็จะมีค่ำคืนที่เร่าร้อน รันจวน ซาบซ่านไปด้วยกัน ตลอด1 เดือนที่ผ่านมา เราได้มีอะไรกันทุกวัน แต่จนแล้วจนรอด ฉันก็ไม่รู้ว่าตกลงฉันกับเขา เราสองคนคบกันอยู่ในสถานะไหน หลังจากผ่านไป1 เดือนเพียงไม่กี่วัน แฟนเก่าของฉันก็ตามมาง้อขอคืนดีถึงบ้าน ดูผู้ชายคนนั้นจะไม่ค่อยพอใจเอามากๆ พวกคุณคิดว่าฉันจะเลือกใครระหว่างแฟนเก่าที่มาง้อกับผู้ชายคนนั้นที่ฉันมีอะไรกับเขาทุกค่ำคืน แต่ไม่รู้สถานะที่คบ ฉันขอบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะ ฉันเลือกผู้ชายแปลกหน้า และแฟนเก่าของฉันก็จากไปไม่ได้เจอกันอีกเลย จบแล้วนะคะ เรื่องเล่าเรื่องสั้นกับชายแปลกหน้าทั้งคืน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ